อืม แล้วพี่น้องกินข้าว อืม กินข้าวเลยจ้ะ ทอดไก่ทอดหมู แซ่บๆนำกัน กับต้มเส้น มา กินก่อน โทรหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่ได้รับ พ่อใหญ่โทรหาเฮาเฮาก็บ่ได้รับ เวลาเพิ่นโทรมาข้อยก็เอาโทรศัพท์วางไว้เนาะย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เป็นจั่งใดน้อทางใดฝนตกแน่น้อ อยู่นี่ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย ตกแต่เช้า ไปส่งหลาน ฝนตกข้ามทาง กลับมาเข้าตลาด ฝนตกห้ำ เราจะมาหอบบ้านก็เลยมากินอันนี้ก่อน ก่อนที่ยำใหญ่ใส่สวยไปเฮ็ดจังอื่น ต้มเปื่อยๆเด้อผักมันมีแขวยำ มันก็ต้มเปื่อยๆคือกัน เป็นหมูเป็นหยังสิก็ อันนี้บ่ค่อยได้กินเนี่ยเฮ็ดกายซื่อ คันกินก็กินเปื่อยๆนี่ล่ะผัก เป็นหมูเป็นนั่นก็ขี้คร้านยำ ซดน้ำเนี่ยต้มเปื่อยๆซดน้ำเอา อืมซดน้ำกับของคอพี่น้อง เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง สิไปจัดการจัดร้าน เปิดร้านก่อน เปิดร้านสวยหน่อยจักหน่อยมื้อนี้ฝนตก <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ